อาจารย์ที่มัน extrude ออกมาตรงรูมาอาจารย์
นักศึกษามาดูวิธีการใช้ คำสั่ง Content Center ในการเรียกชิ้นส่วนมาตรฐานออกมานะครับ เมื่อนักศึกษาเข้ามาใน ไฟล์ที่เราใช้สำหรับการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้นักศึกษามาตำแหน่ง Piece Component ตรงนี้นะครับ ที่นักศึกษาใช้โหลดชิ้นงานออกมาประกอบเนี่ย ให้เรากดตรงรูปสามเหลี่ยมมันนะครับ ตรง drop down list ตัวนี้นะครับ เมื่อเรากดเสร็จเรียบร้อย จะเจอคำสั่งที่เราจะใช้สำหรับการโหลด ชิ้นส่วนมาตรฐานก็คือ Piece from Content Center นะครับ ให้นักศึกษากดตรงนี้ ใครที่โหลดครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโหลดมาแล้วเนี่ย เมื่อมันมีการเรียกใช้ ก็จะทำให้เราโหลดได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้นักศึกษามาดูตรงคำว่า Fastener ตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของที่เก็บชิ้นส่วนมาตรฐานต่างๆ ตรงอื่นก็ใช่นะครับ ตรงอื่นก็ใช่ ใช่หมดเลย ก็ให้นักศึกษาดูว่านักศึกษาอยากจะได้ตัวชิ้นส่วนมาตรฐานอะไรของมันนะครับ ซึ่งในตรง Fastener ตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีตัวโวลต์นะครับ ตัวนัตแบบต่างๆ ตัวพินสลักพินแบบต่างๆ ให้เราเลือกใช้นะครับ รวมถึงพวกหมุดย้ำพวกแหวนรองต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น ก็ดูว่าในแบบงานเขากำหนดให้นักศึกษา โหลดตัวอะไรออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย สมมุติครูจะโหลดพวกสกรูนะครับ ครูก็มาที่โบลต์แล้วก็เลือกรูปแบบของตัวสกรูหรือตัวน็อตที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ครูต้องการแบบ Hexagon Head ก็คือหัวหกเหลี่ยม จากนั้นเราก็เลือกรูปแบบตามที่ในตารางรายการเขากำหนดนะ อันนี้ครูสมมุติเอาว่าครูจะเอาเป็น ISO แล้วนักศึกษาก็ดูชื่อมันให้ตรงกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูเอาอันนี้ดีกว่าง่ายๆ มันเยอะมาก ครูสมมุติเอาสักตัวหนึ่งนะครับ ครูสมมติว่าครูเอาตัว เยอะมากเลย DIN DIN ที่มีคำว่านี่ที่มีคำว่า ISO มันจะได้มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ จะได้มีหน่วยเป็นมิลลิเมตร โอเค ครูว่าตัวนี้กดโอเค จากนั้นนักศึกษาก็เลือกไซส์ที่ต้องการ สมมุติเราต้องการ M6 มาคลิกที่ M6 ความยาวที่เราต้องการ 35 สมมุตินะ แล้วก็กดโอเค รอสักครู่นะครับ สำหรับการโหลดครั้งแรกนี่มันอาจจะนานนิดนึงก็คือมันต้องทำการเปิดหา ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงก็ขึ้นอยู่กับสเปคของคอมเรานะครับตามที่ครูบอกว่า คอมไหนมันลงได้หมดแหละสมัยนี้เพียงแต่ว่าจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับสเปคของคอมถ้าคอมเก่าหน่อยนานหน่อย มันก็จะโหลดใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เมื่อโหลดมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คราวนี้เนี่ย ให้นักศึกษากด Escape เพื่อที่จะยกเลิกมันนะครับเพราะว่าเราต้องการแค่อันเดียว จากนั้นย้ำนะคือให้นักศึกษาเปิดไฟล์ Assembly มาแล้วก็โหลดชิ้นงาน ให้เราเซฟเก็บไว้นะครับเซฟเก็บไว้ แล้วค่อยเอามาประกอบทีหลัง นักศึกษาอย่า โหลดมาในตัวชิ้นงานที่ประกอบแบบนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเวลาที่เราเซฟแล้วมันจะหาชิ้นส่วนไม่เจอย้ำนะคือนักศึกษาจะต้องเปิดไฟล์ประกอบแบบเปล่าๆออกมาจากนั้นให้โหลดชิ้นส่วน ออกมาเรียบร้อยแล้วเซฟเก็บไว้ เมื่อนักศึกษาจะประกอบนะครับให้เข้ามานี้แล้วค่อยเลือก Piece Component ในการโหลดออกมาเพื่อ ประกอบชิ้นงานนะครับต้องเซฟเก็บไว้ก่อนนะแล้วถึงจะโหลดออกมานะทีนี้ จะมีปัญหากับนักศึกษาบางเครื่องที่ โหลดชิ้นส่วนออกมาไม่ได้ที่มันโหลดออกมาไม่ได้เพราะว่านักศึกษาไม่ได้ตั้งค่าเป็น United States นะครับเพราะฉะนั้นมาดูวิธีแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษาที่ ไม่สามารถจะโหลดชิ้นส่วนมาตรฐานออกมาได้นะครับ ให้มาที่ Start นะครับไอ้ตรงมุมล่างซ้าย Start เนี่ยนะครับให้มาตรงมุมล่างซ้ายตรงนี้ จากนั้นให้เราเลือกตรงรูปเฟืองนี้ครับรูปเฟือง พอมาที่เป็นรูปเฟืองเสร็จเรียบร้อยให้นักศึกษา ดูตรงคำว่า time language นะครับถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็เป็นเวลาและภาษานะครับให้เราคลิกเข้าไปในนี้ เมื่อเราคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยให้เรามาตรงคำว่า region ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้เป็น United States นี่นะครับ ตรง2ตัวนี้เนี่ยให้นักศึกษาเปลี่ยนเดิมทีมันจะเป็น Thailand นะให้เปลี่ยนเป็น United States เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยให้นักศึกษาปิดโปรแกรม Inventor ของเรานะครับปิดโปรแกรม Inventor แล้วเข้าใหม่ ปิดแล้วเข้าใหม่นะมันถึงจะใช้งานได้ นะครับนี่ก็คือวิธีการแก้ไข โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการประกอบสปริงเข้ากับตัวเพลาหรือว่าตัวบูชที่เห็นนี้นะครับ ความยากของการประกอบสปริงก็คือว่าสมมติเราเลือกใช้คำสั่ง mate นะครับ เราชี้ไปตรงสปริงเนี่ยมันจะไม่มีแกนกลางหรือไม่มี center line ให้เราเพื่อที่จะใช้สำหรับการประกอบเหมือนกับตัวบูชหรือว่าตัวเพลาปกติไหมครับ มันก็จะมีเราเมาส์ชี้ปุ๊บจะมี center line ทำให้เราสามารถประกอบชิ้นงานได้ แต่พอมาเป็นตัวสปริงเนี่ย ลักษณะของผิวมันจะเป็นผิว ทรงกลมนะครับแล้วก็วนๆๆกันไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะ ให้มันมีแกน center เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเวลาประกอบเราจะใช้ระนาบในการประกอบนะครับ ทีนี้เนี่ย ชิ้นงานแต่ละชิ้น มันจะมีระนาบเป็นของตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเราเขียนมาเนี่ย มันจะมีระนาบก็คือตรง origin เห็นไหมจะมีระนาบเป็นของตัวเองทุกชิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาประกอบเราก็จะใช้ตัว origin นี่แหละในการประกอบ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าชิ้นส่วนมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งยิ่งถ้าเกิดนักศึกษาเซฟงานมาโดยที่ ไม่ได้กำหนดหรือระบุชื่อเนี่ยจะยิ่งเป็นการยากที่จะหาว่าชิ้นไหนเป็น ชื่อของ ตัวชิ้นงานที่เราจะเลือก เพราะนั้น วิธีการง่ายๆก็คือ ให้นักศึกษาเอาเมาส์มาคลิกที่ชิ้นงานที่เราต้องการ และสังเกตฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นแถบสีน้ำเงิน ให้เราเห็นชัดๆเลยและนี่คือชิ้นส่วน ของมัน จากนั้นให้เรากดคลายมันลงมา เพื่อที่จะให้เห็น Origin เพื่อที่จะใช้สำหรับการประกอบชิ้นงานนะครับ ต่อไปเราอยากจะประกอบเข้ากับชิ้นไหน เอาเมาส์ชี้ที่ชิ้นนั้นก่อน สมมติตอนนี้เราต้องการที่จะประกอบเข้ากับบูทตัวนี้นะครับ แล้วกดที่บูท ฝั่งทางด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแถบสีน้ำเงินขึ้น เราก็กดคลายมันลงมาเพื่อที่จะให้เห็น Origin ในการประกอบชิ้นงาน โอเคไหมคราวนี้เราจะทำการประกอบ วิธีการประกอบเราก็จะใช้ตัว Origin ในการประกอบอย่างที่บอกไปนะครับ อันดับแรกก็ให้เรามาคลิกที่คำสั่ง constraint เลือกใช้ mate นะครับ ทีนี้มันจะใช้ mate หรือจะใช้ flush เดี๋ยวเราดูตอนมันประกอบว่าถูกหรือผิดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดไปจากที่ เราต้องการแล้วมาเปลี่ยนเป็น flush อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย <laughs> เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรก ครูต้องการที่จะให้ตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ ตัวสปริงเนี้ย มาติดกับระนาบจะด้าน ผิวด้านซ้ายหรือผิวด้านขวาก็ได้นะครับ เราก็ดูจากตัว แผ่นระนาบของมัน เราเลื่อนเมาส์มาวางไว้เฉยตรง ระนาบของสปริงอันนี้เป็นแนวแกนกลางเรายังไม่เอานะครับ นี่ก็คือตัว ระนาบแผ่นตัวนี้นี่แหละที่เราจะทำการแปะเข้ากับตัวผนังเพราะฉะนั้นตอนนี้ระนาบของมันอยู่ฝั่งทางด้านขวามือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องมาเมทกับฝั่งทางด้านขวามือมันนะครับ เราก็เลือกระนาบ XZ นะครับ XZ จากนั้นเราก็หมุนชิ้นงาน เราต้องการให้ตัวระนาบแผ่นสีฟ้าตัวนี้มาติดอยู่กับตัว แผ่นประกับด้านข้างนะครับเราก็กดไป นี่คือการใช้เมทนักศึกษาจะเห็นว่า มันไม่ได้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการเพราะฉะนั้นให้นักศึกษากด flush เปลี่ยนเป็น flush ถ้าเกิดว่าของใครที่ใช้คำสั่ง mate แล้วมันอยู่ในทิศทางที่ต้องการก็ใช้ mate นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่ในทิศทางที่ต้องการเราก็เปลี่ยนเป็น flush เหมือนของครูเนี่ย เมื่อกี้มันเป็น mate อยู่มันไม่ได้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการ ดังนั้นครูก็เลยเปลี่ยนมาเป็น flush เห็นไหมครับมันก็จะกลับทิศให้ จากนั้นให้กด apply โอเค ต่อไป เราก็มาดูต่อนะครับตอนนี้ครูจะใช้ระนาบ yz ของตัวสปริงนะครับ yz ของตัวสปริง แล้วก็ yz ของตัวแกนนะครับของตัวบูท ตอนนี้มันลงมาแล้วกด apply ต่อไปมันก็ยังเคลื่อนที่ได้อีกหนึ่งเพราะว่าเรากำหนดไว้แค่ 2 ตอนนี้มันต้องให้ครบ3นะครับโอเคตอนนี้ ต่อไปเราก็มา ใช้คำสั่งเมทเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เรา yz แล้ว xz แล้วต่อไป xy บ้าง xy ของสปริงนะครับอยู่ในแนวนอน ทีนี้ตัวบูทเราก็ต้องหาแผ่นที่เป็นแนวนอนนะต้องหาแผ่นที่เป็นแนวนอนนี้แนวตั้งไม่ใช่นะครับ นี่ xz ของตัวบูทเป็นแนวนอนเราก็ต้องเลือก xz ของ บูท กด apply เรียบร้อยเราจับโยกเห็นไหมครับไม่ขยับแล้ว ไอ้นี่มันหมุนนะไม่ใช่ขยับมันเป็นการหมุนก็คือ สปริงนะโอเค อ่ะนี่คือลักษณะของการประกอบสปริงจะเห็นว่ามันก็ ยากนิดนึงนะครับก็ให้เราลองฝึกดูก็แล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ